สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเคลื่อนย้ายของดาวสำคัญดวงหนึ่งในทางโหราศาสตร์ไทย นั่นก็คือ ดาวเกต ซึ่งได้ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎแล้วค่ะ ดาวเกตเป็นสัญลักษณ์ของพลังจิต ลางสังหรณ์และสิ่งที่มองไม่เห็นค่ะ เมื่อดาวเกตุย้ายก็เหมือนพลังงานบางอย่างในชีวิตเราถูกปรับจูนใหม่ สำหรับราศีกรกฎ พิจิก และมีน ถือว่าได้พลังเกื้อหนุนทางใจมากขึ้น คุณอาจรู้สึกเชื่อมโยงกับความรู้สึกภายใน หรือตื่นตัวกับเรื่องจิตวิญญาณมากเป็นพิเศษ ขณะที่ชาวราศีเมษ ตุล และมังกร อาจต้องระวังความลังเลใจ หรือความคิดที่วนไปวนมา แนะนำให้ใช้เวลาสงบใจ แล้วไม่ตัดสินใจเรื่องใหญ่ในช่วงนี้ค่ะ ดาวเกตยังช่วยเปิดประตูของโอกาสที่มาจากความเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจ การฝันที่แม่นยำ หรือคนที่เข้ามาชี้ทาง นี่จึงเป็นช่วงเวลาที่ดีในการฟังเสียงหัวใจตัวเอง และวางแผนชีวิตจากข้างใน ขอให้ทุกคนใช้พลังจากดาวเกตให้เกิดประโยชน์ และพบทางที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ